สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้มาถ่ายอยู่บ้านปลื้มพัฒนา ตามคำขอของ เอฟ ซี แฟนเพจที่อยากเห็นภาพมุมสูงของบ้านปลื้ม ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลโคกมะม่วง หรือโคกบักม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นอีกหนึ่งชุมชนหรือหนึ่งหมู่บ้านที่มีผังเมืองอย่างใหญ่เลยทุกคน ผมผ่านหมู่บ้านนี่บ่อยมากเลยนะ เวลาจะไปอำเภอหนองหงส์จะผ่านบ้านปลื้ม เบิ่งเผินๆนึกว่าแต่เป็นหมู่บ้านน้อยๆ ที่ไหนได้ โอ้โห ใส่โดรนบินถ่ายภาพมุมสูงหรือวิดีโอมุมสูงอย่างที่เห็นในคลิปนี้ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งบ้านปลื้มเนี่ยมีกิจกรรมประจำปี เขาเอิ้นว่างานอีหยังนะ งานหัวมันใหญ่บ่หรือจั่งใดบ่แน่ใจ รู้สึกว่าจะผ่านมาแล้วในเดือนมกรานี่แหละ บ่รู้ว่าเป็นงานประจำปีในมื้อใดนะ ผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง ส่วนผู้ใดอยากเห็นผมถ่ายบรรยากาศ หรือคลิปลักษณะนี้อยู่ไสคอมเมนต์มาได้ ที่สำคัญที่สำคัญนะลิ้นพันกันแล้วทุกคน ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคนอืม อี พี ต่อไปคลิปต่อไป ผมจะไปถ่ายอยู่ไสนั่นอุบไว้ก่อนบ่บอกเอออ้าวเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงกับดนตรีประกอบไปทุกคนหันนะตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์